อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 4 สิงหาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 4 สิงหาคม รอบค่ำวันนี้ครับข่าวแรกเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องตลาดซื้อขายของทีมกันเหมือนเช่นเดิม ในข่าวแรกนะครับกับอัปเดตเรื่องของเบนจามินเซสโกกองหน้าของ Red Bull Salzburg รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับระบุว่าแมนยูไนเต็ดยังคงเป็นทีมเต็งครับที่จะได้ตัวเบนจามินเซสโกเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะว่าทั้งสองสโมสรมีการติดต่อกันอย่างต่อเนื่องครับตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ทางด้านรายงานของลอรี่วิทเวลบรรณาธิการข่าวของ Manchester Evening News นะครับก็เผยว่าในช่วงวันพุธของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจอห์นเมอร์เทอร์ผู้อำนวยการกีฬาของแมนยูไนเต็ดได้เข้าพบกับเอเย่นต์ของเบนจามินเซสโกและตลอดการเจรจานะครับก็เป็นไปด้วยดีด้วย ส่วนรายงานจากทางไซมอนโจนของ Daily Mail นะครับระบุว่าค่าตัวจำนวน 55 ล้านปอนด์ของเบนจามินเซสโกที่ทาง Red Bull Salzburg ตั้งเอาไว้นะครับแมนยูไนเต็ดยังคงไม่เต็มใจจะจ่ายในราคานี้ครับ มากันที่เรื่องของแอนโทนีปีกตัวเก่งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกันบ้างนะครับวันนี้ตามรายงานของมิเกลเดลานีนักข่าวชื่อดังนะครับได้ออกมาเผยว่าเอริกเทนฮากอาจจะต้องยอมแพ้ในดีลการดึงตัวแอนโทนีเข้ามาร่วมทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเทนฮากจะเปลี่ยนเป้าหมายไปยังนักเตะรายอื่นแต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยนะครับว่านักเตะคนนั้นเป็นใครครับ มากันที่รายงานจากทางกาเซตาเดโลสปอร์ตสื่อของอิตาลีกันบ้างนะครับโดยสื่อเจ้านี้ครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้โชเซ่มูรินโญ่ครับกำลังจับตาดูสถานการณ์ของวิกตอร์ลินเดเลฟอีกหนึ่งกองหลังของทัพปีศาจแดงนะครับเข้าไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากการเข้ามาของลิซันโดมาร์ติเนสซึ่งเชื่อกันว่านะครับวิกตอร์ลินเดเลฟน่าจะกลายเป็นตัวเลือกอันดับ 4 ของเอริกเทนฮากไปโดยปริยายด้วยครับ ส่วนรายงานจากทางคริสวีเลอร์ของ Daily Mail นะครับได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดได้มองรูเบนเนเบสเป็นเป้าหมายรองลงมาจากแฟรงกี้เดยองแต่ทั้งนี้ครับก็มีเรื่องให้วุ่นอีกแล้วเมื่อวูฟแฮมตันน่ะก็อยากจะเก็บมิดฟิลด์วัย24 ปีรายนี้ไว้กับทีมต่อไปอีกเช่นกันครับในซีซั่นนี้ เรามาต่อกันที่สกู๊ปพิเศษนะครับกับ 5 เรื่องที่แมนยูไนเต็ดควรจะทำก่อนที่ซีซั่นใหม่จะเริ่มต้นขึ้นครับซึ่งผมก็ต้องขอบคุณเพจย้ำสปอร์ตนะครับกับสกู๊ปดีๆที่ได้นำมาเล่าให้กับแฟนช่องแมนยูอัปเดตและก็ทุกคนให้ได้รับฟังกันครับมากันที่ประเด็นแรกนะครับอย่าปล่อยคริสเตียโนโรนัลโดออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดน่ะอยากจะย้ายออกจากกองทัพปีศาจแดงจนตัวสั่นแล้วครับและถึงแม้ว่าในช่วงซัมเมอร์นี้จะมีข้อเสนอจากทีมไหนก็ตามยื่นข้อเสนอเข้ามานะครับแต่ในเมื่อสัญญาของโรนัลโดน่ะยังเหลือกับทัพปีศาจแดงอีกตั้ง1ปีและถึงแม้ว่าโรนัลโดน่ะอาจจะอายุ37ปีแล้วและไม่เหมาะกับการสร้างทีมของเอริกเทนฮากมากสักเท่าไหร่แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับก็ต้องแสดงเห็นถึงความเป็นสถาบันลูกหนังที่ยิ่งใหญ่ของตัวเองบ้างด้วยการเบรกไม่ยอมให้โรนัลโดย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ให้ได้ครับ มากันที่ประเด็นที่ 2 นะครับ ต้องดันบรรดาดาวรุ่งที่มีฝีเท้าดีขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ครับ ในเกมปรีซีซั่นที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นว่ามีอเลฮันโด กานาโชและก็ซิดานอิกบาลเป็น 2 นักเตะจากทีมเยาวชนนะครับที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและเข้าตามากๆ ซึ่งแน่นอนครับว่าทั้ง 2 รายเนี่ยเป็นเด็กที่มีของอยู่แล้ว ดังนั้นก็ไม่ต้องรอช้าครับ เอริกเทนฮากต้องดัน 2 ดาวรุ่งดังกล่าวนี้ ขึ้นมาช่วยทีมชุดใหญ่ได้ทันทีเลยครับในซีซั่นที่จะถึงนี้ เพราะยิ่งบรรดาดาวรุ่งเหล่านี้ได้ลงสนามเล่นเกมระดับสูงมากเท่าไหร่นะครับฝีเท้าก็จะพัฒนามากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับ มากันที่ประเด็นที่ 3 นะครับ ต้องดึงตัวแฟรงกี้เดยองมาร่วมทีมให้ได้ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าแฟรงกี้เดยองน่ะเป็น list หมายเลขหนึ่งเลยนะครับที่เอริกเทนฮากอยากจะดึงตัวมาร่วมทัพปีศาจแดงให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ดังนั้นครับกับค่าเหนื่อยจำนวน 450,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ของแฟรงกี้เดยองที่รับกับบาร์เซโลนาในปัจจุบันนี้นะครับแมนยูไนเต็ดก็ควรจะยอมจ่ายไปซะ และที่สำคัญนะครับกับหนี้จำนวน 17 ล้านปอนด์ที่ทางบาร์ซ่าติดแฟรงกี้อยู่แมนยูไนเต็ดเองก็ควรจะจ่ายให้กับแฟรงกี้ไปเลยด้วยครับ มากันที่ประเด็นที่ 4 นะครับกับเรื่องของกองหน้าที่ต้องดึงกองหน้ารายใหม่เข้ามาร่วมทีมให้ได้ครับ ตอนนี้ชื่อของเบนจามินเซสโกอาจจะเป็นชื่อที่แฟนบอลของทัพปีศาจแดงนะคุ้นหูมากที่สุดแล้วครับ เนื่องจากว่ากองหน้าวัย 19 ปีรายนี้มีข่าวร่วมกับเรามากว่า 3 สัปดาห์แล้วนะครับ และที่สำคัญครับเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนก็เพิ่งจะยิงประตูชัยใส่ลิเวอร์พูลในเกมอุ่นเครื่องของเรดบูลซัลซ์บวกด้วยสำหรับเรื่องค่าตัวก็เข้าใจนะครับว่าค่อนข้างจะแพงไปหน่อยกับเรท 55 ล้านปอนด์ที่เรดบูลซัลซ์บวกได้ตั้งเอาไว้ แต่หากว่ารอช้ากว่านี้นะครับเราอาจจะต้องมานั่งเสียดายเหมือนดีลของแฮร์รี่เคนและก็เออร์ลิงฮาแลนด์2ดีลล่าสุดที่เป็นข่าวกับเราในช่วงก่อนหน้านี้ครับ มากันที่ประเด็นสุดท้ายกับประเด็นที่ 5 นะครับเอริกเทนฮากต้องมีแผนสำรองเผื่อเอาไว้ แผนสำรองที่กล่าวไว้นะครับก็คือหากว่าโรนัลโดย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ และก็ดีลอย่างแฟรงกี้เดยองแมนยูไนเต็ดไม่สามารถปิดดีลคว้ามาจากบาร์เซโลนาได้ ดังนั้นครับหากว่าเราเตรียมแผนสำรองเอาไว้ดีนะครับ การที่เราจะเสียโรนัลโดและก็ไม่ได้แฟรงกี้เดยองเข้ามาร่วมทีม เราจะเจ็บตัวน้อยกว่านี้อย่างแน่นอนครับ หากว่าสามารถปิดดีล list สำรองอย่างเช่นรูเบนเนเบส ยูริเตเลมัน หรือว่าจะเป็นกองหน้าวัย 19 ปีอย่างเบนจามินเซสโกเข้ามาร่วมทีมได้ครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับ กับบทสัมภาษณ์ของเจมี่คาราเกอร์กูรูจากทางช่อง Sky Sport โดยคาราเกอร์นะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้คริสเตียโนโรนัลโดไม่เป็นที่ต้องการของบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปแล้ว พร้อมกับตอกย้ำแมนยูไนเต็ดนะครับว่าไม่ควรเซ็นสัญญากับโรนัลโดกลับมาร่วมทีมตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วครับ โดยทางเจมี่คาราเกอร์นะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่า ผมคิดมาตลอดนะว่าโรนัลโดเนี่ยเป็นการเซ็นสัญญาที่ประหลาดสุดๆสำหรับแมนยูไนเต็ดเลยล่ะ ผมรู้สึกว่าสถานการณ์แบบนี้มันจะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว แม้ว่าโรนัลโดจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับพวกเขามากแค่ไหนก็ตามในซีซั่นที่ผ่านมา เขาเซ็นสัญญา 2 ปีพร้อมกับมีออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปี ซึ่งผมแทบไม่อยากจะเชื่อเลยล่ะสำหรับเรื่องนี้ และเขาก็ไม่มีทางยอมเล่นเป็นตัวสำรองให้กับใครทั้งนั้น แต่ในฐานะนักเตะแล้วบางช่วงอาชีพของคุณน่ะก็ต้องรู้อยู่ว่าคุณจะต้องแก่ขึ้น สภาพร่างกายก็จะแย่ลงและคุณน่ะก็จะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว แต่ก็ต้องชื่นชมคริสเตียโนโรนัลโดนะว่าเส้นทางอาชีพของเขานะค่อนข้างยาวนานมาก เพราะว่าตัวเขานะค่อนข้างจะเป็นมืออาชีพสุดๆเลยล่ะ แต่ความจริงที่ต้องยอมรับก็คือตอนนี้เขาอายุ 37 ปี และก็ย่าง 38 ปีในซีซั่นที่จะถึงนี้ แน่นอนว่าเขาจะไม่ใช่นักเตะคนเดิมอีกต่อไปแล้ว เขาอาจจะยังเป็นจอมถล่มประตูชั้นยอดให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ แต่ทว่าเขาจะไม่ใช่ผู้เล่นคนเดิมที่คุณรู้จักอีกต่อไปแล้วอย่างแน่นอน ปัจจุบันนะไม่มีสโมสรไหนในยุโรปอีกแล้วนะที่ต้องการตัวเขาไปร่วมทีม ซึ่งเรื่องนี้บางทีผมอาจจะคิดผิดก็ได้ แต่กับสถานการณ์ในตอนนี้ดูเหมือนว่าแมนยูไนเต็ดไม่สามารถปล่อยตัวเขาออกจากทีมได้ เพราะว่าไม่มีสโมสรไหนอยากได้ตัวเขายังไงล่ะ และหากคุณไปถามเอริกเทนฮากว่าอยากจะได้ตัวเขาอยู่กับทีมต่อหรือไม่ ผมก็เชื่อว่าเทนฮากนะไม่อยากได้โรนัลโดอยู่กับทีมต่อหรอก ผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้ภายในห้องแต่งตัวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังต้องการคริสเตียโนโรนัลโดอยู่หรือเปล่านะ เรื่องนี้ผมคิดว่าในช่วงต้นซีซั่นนี้แหละจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนมากที่สุดแล้ว มากันที่ข่าวต่อไปกับบทสัมภาษณ์ของเดอะไวท์ยอร์กนะครับ โดยทางยอร์กนะครับได้ออกมาระบุว่าเขาได้มีโอกาสคุยกับแฟรงกี้เดยองกองกลางของบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้วครับ ว่าตัวแฟรงกี้นายอยากจะย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่ โดยยอร์กนะครับซึ่งปัจจุบันรับงานเป็นผู้จัดการทีมของสโมสรแม็กอาเธอร์ FC ในลีกของออสเตรเลีย ซึ่งเขานะครับได้มีโอกาสคุมทัพเอลีกออลสตาร์พบกับบาร์เซโลนาในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และในโอกาสนี้ครับเขาก็ได้คุยกับแฟรงกี้เดยองถึงประเด็นดังกล่าวนี้ ซึ่งเดอะไวท์ยอร์กนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวผ่านทาง Talk Sport เอาไว้ว่า ผมได้มีโอกาสคุยกับแฟรงกี้เดยองในเกม All Star ซึ่งคุณก็รู้ว่านักเตะคนนี้นะแมนยูไนเต็ดต้องการตัวเขามากแค่ไหน แต่เมื่อคุณมองดูสถานการณ์ของเขาซึ่งได้เล่นอยู่กับสโมสรใหญ่ และแม้จะมีประเด็นในเรื่องของค่าแรงเข้ามาเกี่ยวข้องก็ตาม แต่เขามีโอกาสได้เล่นฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะกับสโมสรอย่างบาร์เซโลนา นักเตะล้วนแล้วแต่ต้องการสถานะขั้นสูงด้วยกันทั้งนั้น มันจึงยากที่จะโน้มน้าวใจให้เขานะยอมย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งได้เล่นแค่ฟุตบอลยูโรปาลีกหรือว่าแค่ถ้วยรองเท่านั้น ทุกคนก็ต้องยอมรับนะว่าสโมสรนะทำตัวเองล้วนๆเลยล่ะที่ไม่อาจดึงดูดนักเตะชั้นยอดได้อีกต่อไป การไม่ได้เล่นฟุตบอลรายการใหญ่อย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะถือเป็นเรื่องใหญ่สุดๆเลยล่ะ และมันก่อให้เกิดความยากลำบากมากขึ้นเรื่อยๆกับการดึงนักเตะชั้นยอดเข้ามาสู่ทีมในอนาคตด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม